อืม สวัสดีครับพี่น้องตอนเที่ยงครับผมฝนก็ได้ย่อยมาแล้วพี่น้องนี่ห้ำ ปลาเขากำลังจะออกห่วงของลุงทองอีกแล้ว <coughs> โอ้ อากาศร้อนๆก็มาเจออากาศเย็นกับเป็นหวัดพี่น้อง นะครับผมอ่ะตกมาเนาะพี่น้องเนาะ ตกต้องตามฤดูกาลบ่นี่นะครับอาจจะตกต้องตามฤดูกาลอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่น ยังออกพรรษาอยู่เนาะครับผมต้องรอออกพรรษา ห้ำฝนตกห้ำล่างหางกระถูบเนาะครับผมพี่น้องเออฝนตกห้ำล่างหางกระถูบเพิ่นว่า ช่วงออกพรรษาเนาะครับผม เขาลุงทองก็ได้ออกห่วงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้องประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ ครับผมก็เหลือแต่โตเพื่อนวานหลังนี่พี่น้องนี่ นะครับผมวานหลัง ลุงทองก็มาย้อนเขาที่เพื่อนพ่นอยู่ในหน้าลุงทองก็ออก ได้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้องนะครับผมก็อีกคงจะหลายมืออยู่นะครับผมเก็บไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง นะครับผมให้ห่วงเพื่อนออกให้มืดก่อนจังสิเก็บแป้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับประมาณนี้แหละครับผมนี่ฟ้าเพื่อนก็ได้มืดตึ๊บมาแล้วพี่น้องเอ้ยอำเภอกาบเชิงเด้อลุงทองอยู่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ติดเขตชายแดนกัมพูชาตลาดช่องจอม ครับผม